Mommy, mommy, I love you, mommy. This is your special day. Flowers and presents and breakfast in bed. Whatever you wish for, I give you instead. Mommy, mommy, I love you, mommy. No choice for you today. But I hug and kisses to show how I feel. I love you, mommy dear. Baking, cooking, washing and working, making our house a home. Always helping, care for my loving. I never feel you alone. Mommy, mommy, I love you, mommy. It's all your special way. So every 12 August of the year, we celebrate Mother's Day. Mommy, I love you. You know I love you so. Happy Mother's Day.
ให้พี่พิทยาเสตังนาโพด้วยค่ะ และกรแปดของพี่เขา มีความว่า
แม่ประคองสองมือดูแลลูก รักพันผูกฟูมฟักไม่ห่างหาย หนูรักแม่ แม่รัก หนู มิเสื่อมคลาย ตลอดจนชีพวายคลายชีวัน ขอขอบคุณที่แม่นั้นสอนหนูมา คอยนำพาชี้ทางสู่ความฝัน ขอขอบคุณรักของแม่ ผูกสัมพันธ์ รักแม่นั้นเปี่ยมล้นกว่าสิ่งใด
รักแม่นั้นเปี่ยมล้นกว่าสิ่งใด
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องทิติยาปิตังนาโพด้วยนะคะ
นะคะเอาตบมือหน่อยค่ะลูกนะคะ เป็นความสามารถของนักเรียนของเรานะ
อย่าเพิ่งไปค่ะลูกขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
ในการที่นะทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลในการที่จะ ให้พระสงฆ์นิกรขององค์ท่านเนี่ยนะคะมีความยั่งยืนในเรื่องของการดำรงชีพ
คุณครูกรอุมาค่ะ
มีการ ค่ะ
ก่อนที่คุณครูจะพูดตอนนี้ลูกชายของคุณครูเนี่ย ยังไม่เรียบร้อย
ลูกชาย
วันแม่ วันนี้ เป็นวันที่ลูกมีความสุขสันต์ อยากบอกรักแม่แต่ตื้นตันไม่รู้เหมือนกัน ทำไมลูกเป็น เช่นนี้ ดอกมะลิขาว ที่สุดสดใส ขอมอบแทนใจ ในวันที่ดี พร้อมกราบบูชาพระคุณแม่ด้วยชีวิตและถ้อยคำประโยคนี้ รักแม่ ทุกวัน วันแม่ วันนี้ เป็นวันที่ลูกมีความสุขสันต์ อยากบอกรักแม่แต่ตื้นตันไม่รู้เหมือนกัน ทำไมลูกเป็น เช่นนี้ ดอกมะลิขาว ให้สุขสดใส ขอมอบแทนใจ ในวันที่ดี พร้อมกราบบูชาพระคุณแม่ด้วยชีวิตและถ้อยคำประโยคนี้ รักแม่ทุกวัน รักแม่ ทุกวัน รักแม่ ทุกวัน วันละ24 รอบ รักแม่ ทุกวัน รักแม่ ทุกวัน 24 รอบ รักแม่ ทุกวัน รักแม่ ทุกวัน วันละ24 รอบ รักแม่ ทุกวัน รักแม่ ทุกวัน ลูกขอมอบ มะลิแทนใจ ลูกขอมอบ มะลิ แทนใจ
โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือ นะคะ นี่คือจากชมรมนาฏศิลป์ของนักเรียนชั้นป.1 และป.2 คุณครูเข้าใจแล้วค่ะว่ารัก